ที่2นะครับ วัดร่องขุ่นนะครับ ไปเราเดินเข้าไป สวยนะครับ ตามมานะครับ ใครอยากชมท่องเที่ยว โทษครับ เราเข้าไปดูข้างในกัน อ่ะด้านในห้ามถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยถ่ายได้ เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ ห้ามถ่ายรูปนะครับ เราเข้ามาได้เท่านี้ครับ เขาไม่ให้ถ่ายรูป เดี๋ยวเราเดินรอบข้างก็ได้ สวยนะครับ สวย โอ้โห ข้างในไม่ให้ถ่ายรูป แต่เราก็ เดินรอบดูได้นะครับ เดินรอบดูได้ นะครับ เป็นปูนแล้วก็เป็นแก้วนะครับ แก้วติด นะครับ เป็นแก้วติดแล่มห้าง มันก็เลยโดนแสงก็ โดนแสง ไม่ให้ถ่ายรูปแล้วเราก็ถ่ายข้างนอก มันไม่ให้ถ่ายเราก็ถ่ายข้างนอก โอ้สวย เดินรอบครับ สวย ดูสิ สวยอ่ะ สวยเลย ไปเดิน เดินทะลุมาอย่างนี้ เราไม่ทะลุก็ได้ เราไปทางนี้ คนเยอะแยะเลย ทางออกทางนี้ ไป เดินไปทางนี้ ไปทางนี้ดีกว่า เดินลงไปครับ สวยสวย น่ามานะ มันก็จะเดินอ้อม เดินอ้อมครับ มันเป็นปูนนะครับ ปูนแล้วก็เป็นกระจกนะ โอ้เป็นปูนกระจก สวย ไปเดินไปทางนี้ ไปให้เต็มที่นะครับ ไปให้สุด เราไปทางไหนเลย โอ้โหสวย ทางนี้สวย สวยครับ สวย สวยมากครับ เดี๋ยวขอถ่าย